สนับสนุนโดย อุดรกระจกรถยนต์ บริการที่คุณได้รับคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า ไอเดียดีๆ มีได้ไม่รู้จบ ที่บุญถาวรอุดรธานี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวหอการค้า และวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2566 ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมไปในตัวด้วยครับสวัสดีปีใหม่ครับท่านสวัสดิ์ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ชมทางบ้านด้วยครับสวัสดีครับ
ครับท่านสวัสดิ์ฮะผมว่าทิศทางของปี 2566 เนี่ยน่าจะเป็นทิศทางที่สดใสโดยเฉพาะเมืองอุดรเราเนี่ยผม <coughs> ก่อนอื่นนะต้องแสดงความยินดีด้วยนะที่ท่านประธานอาวุโสหอการค้าที่ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าสมัยปัจจุบันนะครับ
สมัยที่73
อันนี้คือสมัยที่ 73 นะ
ครับ
โอเคแล้วเห็นบอกเข้าทั้งสองบ้านเลยใช่ไหม
<laughs> ครับก็ปีนี้โชค
<laughs>
ก็ถือว่า
ครับ
โชคดีที่ ได้รับการคัดเลือกจาก การเรียกว่า องค์เจ้าปู่ย่าให้มาเป็นคณะกรรมการ
เห็นบอกเป็นการเสี่ยงทายด้วยใช่ไหมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากเลือกเฮียก็เลือกไม่ได้
เป็น ไม่ได้ มันต้องเป็นระบบเสี่ยงทายขึ้นมาแล้วก็มาดูว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ปีนี้ก็ได้
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
<laughs> บังเอิญ ก็ได้สองบ้านแล้วครับมันก็ถือว่าก็ต้องไปทำงานช่วยเจ้าองค์เจ้าปู่ย่านะครับแต่ด้วยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ
อือฮึ ครับ
ปีนี้เราก็ได้คุณนานาชัยทีฆธนานนท์มาเป็นประธาน
อ๋อ โอ้แสดงความยินดีกับท่านนายกหมูด้วยหานชัยครับผม
นะครับ ครับ คือสมัยที่ 73สมัยที่73ในความหมายจริงๆแล้วศาลเจ้าเนี่ย ที่เป็นรุ่นสมัยเนี้ยที่73ปีที่เป็นสมัยแต่ก่อนหน้าที่ยังไม่นับเป็นสมัยอีก5ปี
อือฮึ
5-6 ปี
อ๋อเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นศาลเจ้าปู่ย่าเนี่ยจึงเกิดมาร่วม80ปีกว่าขึ้นไปละ
อ๋อครับ
นะครับก็นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ นะครับก็ผมว่าเรื่องนี้มันเขาเรียกว่าคู่บ้านคู่เมือง แล้วคนที่มาเนี่ยผมพอดีก็จะเห็นคนเยอะมากปีใหม่
อืม ครับ
นะครับผมไป พอดีไปช่วย คือตอนนี้ไปเข้าไปช่วยปรับเรื่องของภูมิทัศน์อะไรพวกนี้คนมาเยอะมากเยอะจนเกินคาดเลย
อืม ครับ
ปีนี้แบบผมโอ้โหนึกไม่ถึงว่าช่วงปีใหม่เนี่ย 30 31 1 2 3เนี่ยโอ้โหคนนี้ หลั่งไหลมากราบไหว้กัน
อาจจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่าเราผ่อนคลายเรื่องมาตรการโควิด
ครับ
ที่ผ่านมาเราห่วงใช่ไหมฮะ
ครับ
จะไปไหนก็ต้องทีนี้คนก็ รายได้ก็บางคนก็มีบ้างไม่มีบ้างบางคนก็ห่วง ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนแต่พอมันผ่อนคลายปุ๊บไม่ห่วงแล้วตอนนี้ใช้ได้เต็มที่
คือต้องอย่างนี้นะคุณอิสระเลศ
ครับ
พอเศรษฐกิจนี่มันเคลื่อนเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเงินมันก็จะเพิ่มเงินในกระเป๋าคน
ครับ
มันเป็นระบบกลไกเลย
ครับ
นะครับนี่คือทำไมการที่ทางพวกเราหอการค้าหรือว่าภาคเอกชนเนี่ย จึงพยายามให้เรื่องมีเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็เพราะว่าการ ขยับไปนิดนึงเนี่ยกระเป๋ามันก็ทำให้เม็ดเงินเนี่ยการหมุนเวียนของเงินเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นทันที นะครับ
พอพูดถึงเรื่องการหมุนเวียนฮะท่านสวัสดิ์ผมขออนุญาตเลยหมุนเวียนรอบแรกเลยที่ผมเห็นแน่ๆแหละอยากให้ท่านเล่าให้พวกเราได้หรือพี่น้องชาวอุดรได้ยิ้มหน่อยผมมองเห็นสองเรื่องเลยนะเรื่องที่หนึ่ง130 ปีเมืองอุดร เรื่องที่สองตรุษจีน ครับ
คืออย่างนี้ ในเดือนมกราเนี่ยปีนี้
ครับ
ก็พอดีเป็นกรรมการศาลเจ้าจึงรู้ว่าตรุษจีนเนี่ยโอ้โหเร็วมาก
อืม
วันที่22มกราคือวันตรุษจีน
วันที่เอ้ามกราเหรอปกติมันอยู่กุมภานี่นะ
20 กุมภาครับ22มกราเลยครับ
อ๋อเหรอโอ้ยมาเร็ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานตรุษจีนจะเร็วมากเลย
ก็อีกแค่สัปดาห์เดียว
เราจะเห็นแล้วครับว่าเรื่องเอาเรื่องตรุษจีนก่อน
โอเค
ตรุษจีนเนี่ยเป็นเรื่องของชาวคนไทยเชื้อสาย
ครับคนไทยเชื้อสายจีน
จีนกับ เชื้อสายเวียดนามคือวันเดียวกันคือปีใหม่
ครับ อ๋อเป็นตรุษเดียวกันเลย
ปีใหม่ไทยจีนครับ
กับเวียดนาม
มันก็จะมาไล่ๆกันจะสังเกตไหมครับว่าคริสต์มาส ไล่มาปีใหม่แล้วก็ไล่มาตรุษจีน
ครับ ครับ
ปีนี้ตรุษจีนมาเร็วมากมาเร็วจึงพวกผมจึงกรรมการบอกว่าต้องทำงานหนักกรรมการโอ้โหลื้อกันแทบไม่ทันเลยเพราะรับงานมา
อืม ครับ
ก็เร่งงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมี ทางศาลเจ้าปู่ย่าเอง ก็มีการจัดงานในวันที่18 ถึง 21ที่ศาลเจ้าปู่ย่าก็จะมีจัดงานตรุษจีนเหมือนกัน
18 มกรา
ถึงวันที่ 21ครับ
21 มกรา คืองานอะไรอ่ะ
คืองานตรุษจีนที่ศาลเจ้าปู่ย่าครับ
คืองานตรุษจีนเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉลองอยู่ที่ศาลเจ้าปู่ย่าเลยนะไม่ใช่เคลื่อนออกมาจากข้างนอกนะฮะ
ที่ ศาลเจ้าปู่ย่าเลย แล้วครับแล้ววันที่7มกราเนี่ย
โอเค ครับ
ก็มีการจัดงาน เดี๋ยวก็จะมีขบวนแห่แล้วก็มีให้แก้ชง
แก้ปีชงครับ
ปีนี้ปีละกา นะครับปีคนมันจะต้องมีคนมาแก้ชงเยอะเพราะเป็นปีที่ต้องใครๆก็มาอยากมาแก้ชง
อืม ครับ อืม ครับ
ปีนี้ตั้งแต่วันที่7มกราจนถึงวันที่28ปีนาเนี่ยยาวเลยปีนี้จัดให้ยาวเลยเพราะว่าปีนี้เขาเลิกให้ต้องให้เป็นถึงวันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ จะแก้ชงหรือใครจะมากราบไหว้เสริมมงคล หรือจะอะไรเจอที่ศาลเจ้าปู่ย่าได้เลยนะครับเพราะว่า
อืม
องค์เจ้าปู่เจ้าย่าเนี่ยท่านเมตตา
ครับครับ
นะครับแล้วท่านก็ให้ในท่านให้ใครขออะไรท่านไม่เคยท่านปฏิเสธแล้วก็มักจะได้แล้วก็คนมาแก้บนเยอะมาก
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นความคึกคัก พอตรุษจีนเข้าไปอีกถนนตรุษจีน
อืม
นะครับของเทศบาลนคร
ถนนอาหารใช่ไหม
ใช่ของเทศบาลนครก็จะจัดวันที่ต่อกันเลยวันที่22ถึงวันที่22
ครับ
23 22 23 24 3 วัน
สถานที่ฮะของเทศบาล
อยู่บนถนนประจักษ์ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
อ๋อตั้งแต่สี่แยกหอนาฬิกายาวไปจนถึงทุ่งศรีเมืองเหมือนเดิม
อันนี้ เรามาไล่ดูทีครับว่า ตอนไล่วันนะ
ครับ
แต่ก่อนหน้าวันที่18ก็ยังจะมี
18ถึง 21
วันก่อตั้งเมืองอุดร
อ๋อ วัน เฉพาะวันที่18มกราคมคือวันก่อตั้งเมืองอุดรครบ130ปี
130 ปีท่านผู้ว่าวันชัยคงเกษมเนี่ยบอก
ครับ
ปีนี้เอาให้
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่เลยนะ
เห็นบอกจะบันทึกกินเนสบุ๊กด้วยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะท่านบอกว่า มาเท่าไหร่ไม่อั้น
อ่า
ไม่บอกเท่าไหร่เดี๋ยวจะหาว่าโม้
ครับ นี
นะท่าน่ผู้ว่าบอกไม่โม้
ผมแอบได้ยินตัวเลขเบื้องต้นที่นายกหลังธนดรพูดเอาไว้บอกจะต้องมากกว่า 30,000 <laughs> เพราะสถิติที่เราอุดรเคยทำเนี่ยมันอยู่ที่ 20,000
คืออย่างนี้นะปกติเนี่ยคนมาเนี่ยคนมากราบไหว้เนี่ย
ครับ
ปีที่ผมว่าก่อนโควิดเนี่ย
อือหือ
ประมาณ 50,000 กว่าคน
ครับครับ
ถนนนี้จนแน่น พอโควิดมาแล้วก็มีลำแบบออนไลน์
ครับ
คนที่ คือความต้องยอมรับนะ วันก่อตั้งเมืองอุดรนี้ลำบวงสรวงเนี่ย ส่วนมากจะเป็นผู้หญิง
ใช่ถูก
ถูกไหมครับ
แล้วก็ LGBT ครับ
แล้วผู้หญิงเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีใครจ้าง
ใช่มาเอง
มาเองโดยสมัครใจ
ชุดก็ต้องเช่าเองอะไรเองแต่งหน้าเอง
เช่าซื้อเองแต่งหน้าเอง
ใช่
ผมบอกเลยหัวหนึ่งต้องใช้ไม่ต่ำกว่า1,000 บาท
นี่เราถามน้องโฟ้งก็ได้เนี่ยน้องโฟ้งก็เห็นไปลำอยู่เนี่ย
ครับ
ครับ
เขาเนี่ยคือจุดที่ตรงไหน
อืมอืม
ลองคิดดูว่า ท่านผู้ว่าบอกแต่เมื่อผ่อนคลายแล้วอ่ะ
ครับ
ให้จะมีลำ2 วันคือวันที่16ก็จะลำ
อ๋อ
16ก็จะมีวันที่16ลำนะครับ
เดี๋ยว
ลำเนี่ย
16 มกราคม
วัน บูชาท้าวพิฆเนศ
อ๋อ
ไม่มี
เดี๋ยวนะ
ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อโอเคโอเค
เราจะมีการพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณแล้วก็
ครับครับ
มีคือพระเวสสุวรรณเนี่ย
มีการแห่ขบวนศาสตราวุธในวันที่ 17
วันที่ 16เนี่ยท่าน
16ครับ
16เราจะมีลำ
อืม
จะมีลำอีก
รับรอบที่หนึ่งใช่ไหม
ลำตัวที่หนึ่ง
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเรามีการก่อสร้างไอ
มีการสร้างพระที่เพื่อเอามาช่วยใช่ไหม
ท้าวเวสสุวรรณ
พระท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ครับ
ก็ที่เวสสุวรรณ คือข้อดีข้อวัดท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
คือ สัญลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานี ผู้ปกป้องเมืองอุดรธานีมายาวนาน
อืม ครับ
ไม่มีใครมองถึงแต่คนทั่วไปเนี่ยทั้งประเทศเนี่ย เขามาไหว้กันที่นี่อุดรเยอะมาก เราก็มีการพูดว่าเราทำไมเราไม่คิดตรงนี้มา
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
เราไปไหว้ที่อื่นแต่เราไม่ไหว้ที่ของตัวเอง
ทำไมมาไหว้ของเราเอง <laughs> เออครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าเนี่ยจึงดำริว่าเอาเลย
อืม
ก็เพราะท่านอาจจะ ท่านจะมีความรู้เรื่องนี้
ครับครับ
นะท่านก็เลยว่าเอาก็รำบวงสรวงด้วยเลย
อืม
ก็ขอให้ปีนี้
มีพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะวันนั้นอ่ะ
พุทธาภิเษกด้วยแล้วก็ให้จองเหรียญ
พุทธาภิเษกเหรียญ
ก็ให้
เห็นท่านผู้อำนวยการวิชาจันกรมเป็นคนออกแบบด้วยเห็นดีใจกับท่านเลยครับ
แล้วเราก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
นะครับ มันเป็นเรื่องของการนั้นพอ17ก็จะมีการเดิน เชิญสัตตาวุธไปที่กรมหลวงประจักษ์
อ่าใช่
นะครับท่าน
ก็เป็นประเพณีที่ทำ
ประเพณีก็เอานิดเดียวท่านผู้ว่าบอกว่าอ้าวก็ให้ทุกคนมาใครอยากมาร่วมก็มาร่วมเยอะๆเลย
อืม
นะครับเอาแล้ว18บางคนก็บอกอ้าวเรายังอยู่ในสถานการณ์โควิดท่านก็บอกว่ามันผ่อนคลายแล้ว
ครับ
นะเราก็คงจะไม่งั้นก็ทุกคนก็ไปฉีดยามาแล้วกันเพราะคนอุดรเนี่ย 80% 90% เนี่ย
ฉีดกันละ
ฉีดภูมิคุ้มกันกันแล้ว
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นฝากบอกนะครับว่าใครยังไม่ไปฉีดต้องไปฉีดนะครับ เพราะว่าคนมันเยอะ ไว้ใจใครไม่ได้เหมือนกันต้องไปฉีดถ้าใครอยากไปร่วมแต่ ปีนี้หลายคนเขาเตรียมชุดกันแล้ว
หมายถึงชุดที่จะไปฟ้อนรำเนี่ยนะ
ครับตอนนี้ร้านค้ารู้เลยว่าโอ้ปีนี้ท่านผู้ว่าผ่อนคลายแล้ว
คึกแน่
คึกคักแน่เพราะฉะนั้นชวน
และแถมรำสองรอบ
ครับ
ต้องย้ำให้ท่านผู้ชมได้ฟังเลยนะว่ารำสองรอบนะท่านผู้ชมครับย้ำนะวันที่16เป็นวันพุทธาภิเษกสำหรับเหรียญของท้าวเวสสุวรรณของเราประจำเมืองอุดรนะแล้ววันที่18ก็ถึงจะเป็นการฉลองอีกครั้งหนึ่งฉะนั้น16มกราคมเนี่ยเดี๋ยวจะถามว่ารำเนื่องในโอกาสอะไรรำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเพราะเรามีพิธีพุทธาภิเษกแล้วใครอยากได้เหรียญไปติดต่อที่สำนักงานจังหวัดอุดรหรือประสานกับท่านวิชาจันกลมก็ได้ครับ
ครับ วันที่17เนี่ยก็มีคนไปไหว้กลางคืน
อืม
ไปรำกลางคืนก็มีนะ
อ๋อ ครับใช่ผมแอบเห็นอยู่ผมแอบเห็นอยู่
บางคนเขาอย่างนี้เขาว่า
ครับ
ถ้าได้ขอแล้วเนี่ยต้องรำ3 ครั้ง
อืม
บางคนไม่สะดวกก็รำครั้งที่1รำครั้งที่2
อ๋ออ๋อคือครั้งเดียวแหละแต่ว่ารำแล้วเว้นวรรค
บางคนก็มารำ2 ครั้งก็มา
อาจจะพักสักหน่อยอะไรเงี้ยอ๋อ
อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ศรีธนชัยคือปีที่แล้วเนี่ยคนไม่ได้มาไหว้
เออศรีธนญชัยดี <laughs> ครับ
ปีก่อนหน้านั้น
อืม อ่าอ่า
เขาไม่มาไหว้เลยมีแต่นางรำของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำ
ครับครับ เออฮะ
เราไปรำอยู่บ้านมันรำสนุกที่ไหนล่ะ
เออ เออใช่มันไม่ได้อะมันไม่ได้มี
ใช่ไหม
feeling อ่ะ
ไม่มีฟีลลิ่งนะ
เออครับ
แล้วก็นี้อะไรต่างๆแต่คนคิดว่าปีนี้น่าจะเยอะกว่า ท่านผู้ว่าบอกอย่าไปพูดว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวจะหาว่าเรา มาแข่งขันกันอะไรพวกนี้
คีโม เอาอย่างนี้แอบหน่อย
เราปล่อยไปเลยว่าใครอยากมาก็มา
ตัวเลขรายหัวในฐานะที่ท่านเป็นปโสหอการค้า
ท่านคุยกับ
และท่านยังเป็นรองประธานสภาหอการค้าไทยด้วยเนี่ย
ผู้ว่าบอกโอ้ถ้าเป็นแสนก็ดีใจด้วย ท่านอยากเห็นตัวเลขเป็นแสน
อยากเห็นตัวเลขเป็นแสน
ครับคนเป็นแสน
ไม่แต่ผมหมายถึงเงินน่ะเงินที่คาดว่าจะสะพัดอ่ะ
โอ้โห
เอาแค่คำนวณเรื่องชุด
คือผม ตีอย่างนี้ ตีอัตราเฉลี่ยนะหัวละ1,000 บาทก็ได้
ครับเอาที่หัวละพัน
ถ้า 70,000 เท่าไหร่
ฮะหัวละพันแล้วสมมติว่าคนมา 70,000 คนใช่ไหม
อ่า
เอาที่คน 70,000 คนนะงั้นผมจะจิ้มตัวเลขกลมๆตัวนี้เลย
อ่า อ่า
หน่วย10ร้อยพันคูณด้วยหน่วย10ร้อยพันหมื่นฟึบ70 ล้าน
ใช่
70 ล้านเห็นเลย
คือคนหนึ่งเนี่ย
โอ้โหที่เฉียด100 ล้านเลยนะ
ค่าหน้าผม
ครับครับ
ค่าผ้าเอาคน
อันนี้เฉพาะนางรำนะ
ใช่ค่าชุด
ยังไม่รวมคนอื่นอีก
ค่าช่อชุด บางคนก็อาจจะซื้อเลยเฉลี่ยกัน
ไปดูลูกดูหลานอีก
แล้วก็ถือ ไอ้มาลัยกรนี่
งานมาลายกรอีก
ทุกคนต้องมีฮะ
งั้นผมว่างานนี้100 ล้านคร่าวๆนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เราคิดนางรำอย่างเดียวเนี่ยมัน70 ล้านเข้าไปแล้ว
ครับ
งั้นบุคคลผู้ติดตามบุคคลอะไรท่านอย่าลืมนะบางปีผมเห็น
มันก็จะมีเรื่องของอาหารร้าน
ใช
อะไร
่
มาเสิร์ฟ
ใช่ถูก
ใช่ไหมฮะมันก็จะมีคับพายเข้าไปอีก
งานนี้ 100 ล้านแน่
แล้วเขาอะไรรู้ไหม
ครับ
ยิ่งคนบางคนมาจากต่างอำเภอผมก็ถามนะปี เขาเช่ารถกันมาเองเลย เขาบอกไปรำอำเภอก็ได้ไม่ต้องมาที่อุดรไม่มาอยากระลึกถึงแล้วมากตัญญูแสดงความกตัญญูกับ ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรทำให้เรามีที่ทำกินอะไรพวกนี้นี่คือเขาเรียกว่า สำนึกในบุญคุณของกรมหลวงประจักษ์
ท่านสวัสดิ์มาทำให้เป็นประวัติศาสตร์ไว้หน่อยเถอะ ยิ่งท่านคุยกับท่านผู้ว่าได้เข้าขากันเนี่ยผมฝากหน่อยจำได้ไหมที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ 2-3 ปีเราพยายามคุยทุกๆปีว่าขอให้มีอนุสาวรีย์กรมหลวงเนี่ย จำลององค์จำลองแล้วขออนุญาตขอพระราชทานบรมราชานุญาตเลยแล้วประดิษฐานครบทั้ง20อำเภอของอุดรเนี่ยโอ้โห ผมว่ามันจะกลายเป็นเรื่องที่มัน
เขามีองค์หล่ออยู่นะ
ก็นั่นไง
แต่ว่าผมว่าเอา ให้มาอยู่ที่ตรงนี้ผมว่าแต่เขาจะมีองค์ที่เขาเคยสร้างมาในสมัยท่านผู้ว่า
ครับ
เสรีหรือท่านอะไรเนี่ย
ครับ
นะครับก็มีทุกอำเภอเลยครับ
ผมไม่มั่นใจเพราะว่าแต่เท่าที่ไปเนี่ยไม่เห็นมีประดิษฐานไง
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำพิธีกรรมประดิษฐานในตัวอำเภอเลย
อ๋อเหรอฮะ
นะครับมันเพราะว่าในทุกอำเภอเขาจะมีรัชกาลที่ 5 ครับก็คงไม่ไปทับซ้อนเพราะนั้นพระบิดาของท่าน
ใช่เขาจะมีร 5อยู่ อ่าฮะ ใช่ ครับครับ
นะครับเพราะว่า ก็เป็นเรื่องที่ตามลำดับวงศาคณาญาติอะไร
อือฮึ
นะครับก็เป็นเรื่องนี้ครับก็
ครับ โอเค
หลังจากนั้นมาเดี๋ยว
ครับ
ก็เรามาดูอีกมหกรรมหนึ่ง 21 ถึง 30
อืม
กีฬามหาวิทยาลัย 20,000 คนนะ
อ๋อบัญชีเกมอีก
ครับว่า
โอ้บัญชีเกมอ่ะบัญชีเกมเนี่ยผมตีให้หัวละพันไม่น่าจะอยู่ละ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะโรงแรมตอนนี้โรงแรมทุกโรงแรมเต็มหมดแล้วครับ
อย่างน้อยๆเต็มหมดแล้วใช่ไหม หัวละ3,000เอามาอยู่3,000เฉลี่ยหัวละ3,000หน่วย10ร้อยพันคูณด้วย
3,000 21ถึง 30นะ
20,000นะ
คน 20,000 คนน่ะ
อ่าฮะ
นักกีฬา 20,000 คนบวกเจ้าหน้าที่
โอ้โหประมาณ60 ล้าน
ไม่ใช่นะคุณตีราคาผิดไปแล้ว
เอาดูดิเอา3,000ต่อหัวต่อคนนะ
แต่คน 20,000 คนนะครับ
อ้าว3,000คูณด้วยหน่วย10ร้อยพันหมื่นเท่ากับ60 ล้าน
แล้วมันอันนี้ นี่มันยังไม่นี่ลองคิดสภาพที่ว่าคนที่
ก็ที่ว่าไง
มาบ้านเราเนี่ย
อือหือ
ตอนนี้โรงแรมเต็มหมดฮะ
นี่แสดงว่าอุดรเราเฉพาะเดือนมกราเดือนเดียว
ครับ
เงินสะพัดคาดไปเลยนี่ตัวเลขแบบคร่าวๆแล้วนะเมื่อกี้เราบอกว่างาน บวงสรวงอุดรธานี130 ปีอ้าว100 ล้านเอาแค่คิดขั้นต่ำนะ100 ล้านงานนี้มาอีก60 ล้านเอา60 ล้านผู้ติดตามผู้อะไรตามอีกตีไปสัก80 ล้าน
ในเดือนเดียวกันเนี่ยมีประชุมสันนิบาตอีก
อ้าว
ในช่วงนี้ก็ดีชนกันอีก
สันนิบาตอีกเหรอ
ครับ
ของไอ้เทศบาล
สำหรับเทศบาลใช่
โอ้โห มกรานี่นะ
มกรานี่
ประมาณวันที่เท่าไหร่ท่าน
จำวันไม่ได้ตอนนี้
อ๋อเหรอโอ้งานนี้อุดรเราผมแอบไปน้อยใจว่าวันก่อนผมไปเยี่ยมท่านผู้ว่าวันชัยจันทร์พรที่นครพนม
ผม ครับ ครับ
ก็ไปเห็นงานเขาจัดอะไรนะครูเทศบาลภาคอีสานก็ไปจัดอยู่ที่นครพนมกีฬาผู้สูงอายุก็ไปเจอทักทายพี่น้องชาวอุดรเราก็ไปจัดอยู่นครพนมไอ้เราบอกทำไมอุดรเราไม่จัดบ้างวะอะไรประมาณนี้แอบน้อยใจอยู่
ครับ แล้วยังมีของเทศบาลนครจะจัดกีฬาลุ่มน้ำโขงอีกในวันที่18
ในวันครบก่อตั้ง130 ปีเมืองอุด่รอีก
ใช ก็จะมีอีกก็จะมีกีฬาหลายๆจังหวัดมาแข่ง
อ๋อ ดีใจกับพ่อค้าแม่ขายเลยนะ
ครับ
เนี่ยผมบอกตรงนั้น
โอ้
ปลื้มใจดีใจแทนเลย
นี่เป็นเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะฮะ
นะ นี่แค่เดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยมันทำให้
นี่ผมนึกมาได้นะนี่นึกมาได้ยังไม่นึกว่ามันยังมีงาน
นี่เฉพาะที่คิดได้ใช่ไหม
จำมาได้เนี่ยคือเราจะบอกโอ้ยตายแล้ว หนึ่ง เมืองมันก็แต่ติด
ครับ ต้อง
ติดดีฮะ
ติดก็ดีติดก็ดี
ครับ แต่ข้อที่สองมาก็ต้องบอกส่งสัญญาณให้ทุกคนรู้ว่า
ครับ
เมื่อคนจะมาเยอะๆน่ะแม่ค้าแม่ขายท่านต้องเตรียมละ
เป็น
ตอนนี้โรงแรม
อ่าฮะ
โรงแรมในวันที่
ครับ
21ถึง30ตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับ
เอาโรงแรมนี้เรียบร้อยแล้ว
เพราะบางโรงแรมนี่มหาวิทยาลัยเดียวเลยครับ
อ๋อครับ
ครับมหาวิทยาลัยเดียวเลยบางมหาวิทยาลัยนี่ยึด2โรงแรมก็มี
เฮียฝากมาตรฐานเรื่องราคาหน่อยเรื่องบริการให้คนเขาอยากจะมาหาพวกเราอีกครั้งหนึ่งไหม
อ๋ออันนี้คงจะคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าเรื
ใช่ไหมฝากหน่อย่
องราคานี้ต้องยอมรับว่า ก็ไม่ได้ชาร์จนะครับเป็นราคาที่บริการปกติ เป็นเรื่องการดีลหรอครับเพราะว่าการที่เราจะเอาถูกมากมันก็ไม่ไหว
ผม ครับเข้าใจ
นะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ตรงนั้น ส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยผมเชื่อว่าแม่ค้าแม่ขายก็จะได้เตรียมตัวไว้ไม่ใช่มาถึงแล้วอุ้ยขายแป๊บเดียวเอาไม่หมดละอะไรพวกนี้มันต้องเตรียมสต็อกเรื่องอาหารแล้วว่าคนมาเยอะขนาดนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมยังไง
อืม ครับ
ก็ต้องเผื่อพวกห้างอะไรต่างเราคงจะต้องมีการพูดคุยเรื่องนี้ครับเพราะว่า ในห่วงจากนี้ไปเนี่ยงานอุดรอีเวนต์เยอะมาก
อืม
ต้องยอมรับว่าตอนนี้เยอะลำพังยังไม่พอนะปีนี้ต้องยอมรับว่าทะเลบัวแดงเนี่ยสวยที่สุด
เออแล้วทะเลบัวแดงปก
ตั้งแต่มีมาเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ครับสวยที่สุดเลย
มันจะไปวายเอาช่วงเดือนหรือไปเริ่ม fading เดือนกุมภาแล้วป่ะ
ใหญ่ โอ้ยมีนาก็ยังได้เลย
มีนาก็ยังพอได้อยู่ใช่ไหมฮะอ๋อ
คือมันขึ้นอยู่ตรงที่บ้านเดียมเนี่ย
ครับ
คุณอยู่ตรงที่อะไรอะ ไอสะพานสายลุงก็เห็นละ ปีนี้มันใกล้มาก
อ๋อ
ต้องยอมรับว่าปีที่แล้วนี่โนนน้ำย้อยซึ่งผมก็ได้เล่าให้ฟังแล้วล่ะคราวที่แล้ว
ครับ อืม
ที่โนนน้ำย้อยเราก็ไปแก้ที่โนนน้ำเราก็จะไปส่งเสริมที่โนนน้ำย้อย
โอเค
กับบ้านเชียงแหว
ครับ
แต่พอลมมันพาฟัดมาทีเดียวไอ้พวก จอกหูหนูยักษ์พวกนี้มันก็ไปที่ไอ้ตรงนี้มันว่าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้ตรงที่ไอ้ที่เต็มเต็มบ้านเดียมยังไม่รื้อมันกลับขึ้นมากลับกลายเป็นที่ว่างแทน
อืม
ยอดบัวมันก็เลยแทงขึ้นจวกเลยมันก็เลย
อืม ก็เลยมาสวยที่บันเดียมใช่ไหมตอนนี้
เจอที่สวยที่บ้านเดียมเลยนะครับไปนิดเดียว
อ๋อครับ อืมอืมอืม
เรือเดี๋ยวนี้ วนแทบจะ คือต้องยอมรับว่า อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมไปดูแล้วก็ไปดู ต้องยอมรับว่าในโควิดเนี่ยเรือเราขายไปเยอะ
ครับ
ต้องยอมรับเลย
อืม
แล้วมันไปเกิดธุรกิจอยู่ที่บึงโขงหลง
อือฮึ
นะ เรือทางนั้นคึกคักเขาก็เลยซื้อเรือจากทางนี้ไป
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็เป็นการบ้านหนึ่งที่เราต้องเตรียมตัวเพราะว่าธรรมดาเราจะไปวิ่งที่400-500 คัน นะรับลำ แต่บังเอิญตรงช่วงนั้นเนี่ยที่บึงกาฬเนี่ยมันมีเรื่องของถ้ำนาคากระทะคือ
อืม
ลือ
อ๋ออ๋อใช่หลวงปู่อือลือใช่
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็จะไปทางนั้น
ครับ อืม
จกกับทะเลบัวแดงไม่ได้บริการ
มีความต่อเนื่องครับ
แล้วก็ไม่มีความต่อเนื่องมันก็เลยทำให้ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยคนก็ เรือที่นั่นไม่พอเขาก็เลยต้องซื้อเรือทางนี้ประจวบกับเศรษฐกิจไม่ทางนี้มันเป็นเรื่องของโควิด ก็เลยต้องขายเรือแล้วไปทางโน้น
อ๋อ
พอเราจะกลับมาคึกคักกลับมาก็หาเรือไม่ทันนี่คือการเตรียมตัว
นี่แสดงว่าตอนนี้อุดรเรากำลังหมายถึงบัวแดงเรากำลังมีปัญหาเรื่องเรือ
ครับมีปัญหาเรื่องเรือบ้างแล้ว
บ้าง แต่ไม่ถึงขนาดว่าหนักเนาะก็ยังถือว่าพอรับมือได้
แต่ว่าทะเลสวยแต่บังเอิญมันอยู่ใกล้ไปแป๊บเดียวแล้วก็เรือก็กลับ
อ๋อ ครับ อืม
ได้ครั้งก่อนที่ต้องนั่งไปเป็นชั่วโมงแล้วไปดู
อือฮึอือฮึ
เดี๋ยวนี้ไม่ครับแป๊บเดียววนนิดเดียวก็ถึงละแล้วก็วนได้รอบนึงก็กลับมาได้แล้ว
อ๋อแสดงว่าถ้างั้นก็
มันก็ รอบของการหมุนรอบของการหมุนเนี่ยมันก็ดีไปยาว
มันได้มากขึ้นมันได้มากขึ้นอืมอืมอืม
ได้มากขึ้นอะไรทำนองนั้นไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาไปตึ๊ดๆไปไกล
อ่าใช่
ตอนนี้ไปนิดเดียวก็ถึงละเพราะปีนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็น
ก่อน
โชคดีของชาวเรือก็คือว่าบัวมาอยู่ใกล้ฝั่ง
ครับครับ
แล้วก็ปริมาณเรื่องของ เรือมีน้อยแต่ก็สามารถจะบริหารให้เร็วขึ้นได้อะไรพวกนี้
ก็ถือว่าใช้สูตรทวินทีเข้าไปเพราะว่าเวลามันสั้นลง
ครับอะไรพวกนี้ ครับมันก็ใช้ระบบนี้
โอเค ครับอืมอืม
ก็ลองอันนี้คร่าวๆที่เรามาถกกันอยู่ตรงนี้
ครับครับ
ผมก็คิดว่า มันจะกี่มันเท่ายอดเท่าไหร่ใช่ไหมในเดือนมกรา
อืม
นี่คือจุดที่ของเขาว่าเศรษฐกิจมันต้องขับเคลื่อน
ครับ
การผ่อนคลาย แล้วคราวที่แล้วนี่ผมได้พูดเรื่องจีนละนะครับแล้วทุกคนก็ติดตามมาตลอดก็ วันที่8มกรานี้จีนจะเปิดประเทศให้คนเข้า
ครับครับ
นะครับ เมื่อคนเข้าเนี่ยเขาจะดูน้ำหนักว่าจะเกิดเรื่องเพราะจีนนี่ zero โควิด เขาก็จะเปิดดูว่าถ้าไม่มีอะไรเขาก็จะปล่อยคนจีนออกมา
อือฮึ
ของเราเนี่ย จะได้จากจีนที่มาจากทางรถไฟ นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องเตรียมการบ้านมา เราคาดหวังว่าที่จีนเข้ามาที่ลาวเนี่ยลาวคาดหวังว่าจะมีคนเข้ามา5 ล้านคน
อืม
นะครับจากจีนนะครับ เพราะตามเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาที่จะเดินทางเข้ามาได้
โอเค โอเค
ไม่ว่ารถไฟกับเครื่องบิน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสูงสุดเขาก็ไม่เกิน5 ล้าน
ครับ
แต่เราก็คาดหวังว่าไม่เกินเท่านี้ ประเทศไทยเนี่ยคาดหวังว่าปีนี้จะมีคนจีนเข้ามาเนี่ยคิดว่าจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย5 ล้านคน ก็ส่วนหนึ่งก็จะมาจากทางสุวรรณภูมิก็คงจะไปทางทะเลนั้น
อืม
ส่วนที่มาทางเราก็คงจะมีส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้ก็ให้เราต้องเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวจีนซึ่งจะเข้ามาเยี่ยมมาเยือนเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมกราเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่า รถไฟลาวจีนเนี่ยจะมีผู้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวธุรกิจที่จะเข้ามาในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นพวกไฮเอ็น
อื
นะก็กลุ่มไฮเอน
กลุ่มมีกำลังซื้อครับ
ครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ให้เราได้เตรียมพร้อมในเรื่องการที่จะพร้อมบริการ เราคงไม่ใช่กลุ่มที่เป็น กลุ่มที่ว่าทั่วไปชาวบ้านนี้ยังไม่มี
ครับ
จะเป็นนักเรื่องนักธุรกิจทั้งนั้น
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่พักที่อยู่อาศัยเขาต้องการความ เขาเรียกว่าความพร้อมในการให้บริการเพราะกลุ่มเหล่านี้มาเนี่ยเขาซื้อบริการ แล้วก็เรื่องของโรงพยาบาลเขาก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องการ
ครับ
นะครับเพราะว่า อีสาน จีนตอนใต้มาเนี่ย ถ้ามาลาว สาธารณสุขก็สู้ไม่เท่าไหร่
อืม
แต่ถ้ามาอุดรล่ะ ดีที่สุดละเมื่อเรามองเรื่องของความมั่นคงทางสาธารณสุข คนก็จะมาใช้บริการในเรื่องของการแพทย์เราเนี่ยที่นี่
อืม
เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าวันนี้โรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลเอกอุดรโรงพยาบาลวัฒนาของเอกชน
ครับ
รวมทั้งโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย วันนี้กำลังเตรียมรับที่จะรับมือกับนักท่องเที่ยว ที่มาใช้บริการสาธารณสุข ของบ้านเรานี่คือ ประเด็นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
อ๋อเรื่องบริการสาธารณสุขก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมฮะ พูดถึงกรณีของจีนเนี่ย ผมไปมองเห็นประเด็นหนึ่งที่คนจีนเขามีการใช้เงินเพียงแค่80หยวนซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ400บาท เขาบอกว่าต้องตรวจโควิดก่อนมาแล้วก็ทำประกันฉะนั้นเนี่ยท่านอย่าไปกังวล ถึงแม้มีข่าวออกมาบอกว่าคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเป็นโควิดอะไรกันเยอะเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเขาต้องซื้อประกันบังคับเลยแค่400บาท80หยวนเนี่ยครับ
เราสร้างภูมิคุ้มกันเราเองดีกว่า
อืมใช่ใช่
นะครับ ท่านที่ยังประกอบการหรือท่านที่
ยังไม่ได้ฉีด
ท่านไปใช้บริการเลยครับเพราะสาธารณสุขยังให้ฟรีอยู่
ท่านสวัสดิ์ฮะข้อมูลชัดเจนที่ผมไปถามมากับ กระทรวงสาธารณสุขนะท่านผู้ชมฮะผมฝากไว้หน่อยนะ สถิติผู้เสียชีวิตย้ำนะฟังให้ชัดๆนะฮะขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากโควิดมีไหมมีแต่กลุ่มที่เสียชีวิตเป็นกลุ่ม608คือใคร 1 คนที่อายุเกิน60 2 มีโรค ประจำตัวอยู่แล้วอันที่3ไม่ยอมฉีด2เข็มครับนี่คือคนกลุ่มที่เสี่ยงที่สุด ในบรรดาของคนเราที่มีอยู่
คือโควิดไม่ร้ายแรงหรอกครับ
ครับใช่
แต่ว่าอย่า ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันมันก็ ไม่มีผลอะไรกับตัวเรานะครับผมว่าอยากให้ทุกท่านไปสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ใช่
แล้วก็พร้อมที่จะรับในเรื่องของการเคลื่อนตัวของเศรษฐกิจนะครับก็อย่างที่เราพูดว่า อุดรเราจะมีอีเวนต์ต่างๆผู้คนก็จะมาเยอะแยะ เราจะไม่มองว่าคนไทยคนจีนหรือคนชาติไหนมาก็ช่าง
เสมอภาค
แต่เราจะมองว่าถ้าเรามีภูมิคุ้มกันใครมาก็ได้เราก็เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันเราก็มีกำลังที่จะรับเงิน ปีนี้เฮงๆรวยๆทุกคนครับ
ครับใช่เลยฮะรวยๆเฮงๆกันทุกคน
ครับ
ท่านผู้ชมครับผมฝากทิ้งท้ายไว้นิดเดียว ยุง มันกัดได้ทุกคน แต่ถ้าคนไหนที่บังเอิญว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วแล้วบังเอิญว่ามันยุง เชื้อที่เอามามันไปแทรกซ้อนพอดี อันตรายมากที่สุดเช่นเดียวกันคนที่ยังไม่ได้ไปฉีดไว้เถอะครับโดยเฉพาะกลุ่ม 608 เรื่องของโควิด -19 ไม่ใช่อันตรายอย่างที่น่าคิดเกินไปขอบคุณท่านสวัสดิ์อย่างยิ่งครับ สัปดาห์หน้านะครับท่านผู้ชมครับรายการของเราจะกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์นี้ผมอิสระนุชิตจันทร์ศรีพร้อมด้วยท่านสวัสดิ์ธีระรัตนานุกูลชัยและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย อุดรกระจกรถยนต์ บริการที่คุณได้รับคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า ไอเดียดีๆ มีได้ไม่รู้จบที่บุญถาวรอุดรธานี